ยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยดูสิ เอ๊ะนี่มันถ้ำอะไรอะ เราจะต้องออกไปจากที่นี่กันนะ ไปกันเถอะทุกคน ไป ไม่เคยพบเคยเห็นที่นี่มาก่อนเลยอะ โอ๊ยอะไรอะทำไมฉันรู้สึกวิ่งเร็วขึ้นมาล่ะ โอ๊ยงูยักษ์มาแล้ว ช่วยด้วย เจ้างูยักษ์กำลังตามฉันมา เฮ้ยที่นี่มันถ้ำงูยักษ์เหรอ โอ๊ย มันตามมาแล้ว ช่วยด้วย ทางไหนอะทุกคน ทางไหน อ้า โอเคเจ้างูยักษ์มาไม่ได้แล้ว แล้วต้องไปทางไหนต่อเนี่ย เอ๊ะ ที่นี่มีพีระมิดด้วยเหรอ เอ๊ะทำไมมีน้ำวิ่งผ่านด้วยล่ะ แปลกจังเลยฮะมีน้ำตกซะด้วย รีบไปกันเถอะ ต้องหาความช่วยเหลือจากทุกคนเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มีกระดูกคนตายด้วยอะ แล้วที่นี่จะปลอดภัยไหมอะทุกคน ฮะ เสียงอะไรอะ น่ากลัวจังเลย โอ้ยเสียงอะไรอะ โอ้ยฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนทุกคนรอฉันด้วย รอฉันด้วยนะ โอ้ยอะไรอะโอ้ยก้อนหินยักษ์นี่นะ โอ้ยทุกคน โอ้ยระวังด้วยนะ โอ้ย อันตรายมากๆเลยก้อนหินยักษ์มาแล้ว โอ้ย เกือบไม่รอดซะแล้วอ่ะ เอ๊ะอะไรอะ เราต้องลงไปเหรอโอ๊ย โอ๊ยงูยักษ์มันมาแล้วทุกคน อ้า อะไรเนี่ย นี่มันเสียงขวานนี่นะ โอ๊ยฉันหยุดไม่ได้ด้วยถ้าหยุดต้องตายแน่ๆเลย โอ๊ย สองคนนั้นก็ตายไปแล้วอะ อ้า โอ๊ย งูมันเข้ามาไม่ได้แล้ว โอเค ครับ เดี๋ยวฉันต้อง save ก่อนนะแต่ว่าที่นี่มัน ทำไมมันมีแต่หนามเต็มไปหมดเลยอะ โอ้โห กับดักขนาดยักษ์เลยเหรอ โอ๊ยมันกำลังเข้ามาหาเราแล้วอะทุกคน ตายแล้วช่วยด้วย อ้า โอ๊ยเกือบโดนหนีบแล้วอะ สวัสดีค่ะ ไปกันเถอะนะ เอ๊ะ เอ้ย มีโครงกระดูกคนตายด้วยที่นี่มันชั้นใต้ดินเหรอเว้ยอีกแล้วอะทุกคนมันมาอีกแล้วรีบหนีกันเถอะอ้ายโอ๊ย ดูเหมือนว่าฉันจะสะดุดขาตัวเองนะเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าฉันเหมือนฉันได้อะไรสักอย่างหนึ่งเลย เฮ้ยมันมาแล้วอะ โอ๊ยน้ำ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 มันตามมาแล้วทุกคน โอเค ดูเหมือนว่ามันจะข้ามมาหาเราไม่ได้นะ ดูสิมีกระดูกคนตายเต็มไปหมดเลย เส้นทางนี้จะพาเราไปที่ไหนกันน่ะ เราเดินทางมาตั้งไกลแล้วนะเรายังไม่รู้เลยว่าทางออกอยู่ที่ไหน เอ๊ะ นี่มันภูเขาหิมะนี่นา อะไรอะ ทุกคน อ้า มันตามมาอีกแล้ว ช่วยด้วย อ้า โอ้ยหวังว่ามันจะไม่ลงมาในน้ำด้วยนะ ฮะเราเป็นอิสระแล้วเหรอ โอ้ยแย่เลยอะ โอเคเราจะถ้วยทองนี้ ฮะ จะช่วยทองนี้พาเราบินได้ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ครับ อ้าว ทำไมฉันใช้ไม่ได้ล่ะ แต่ฉันก็มีเหยี่ยวเหมือนกันนะ แล้วเหยี่ยวทำอะไรได้อ่ะ พาฉันบินหน่อยสิเจ้าเหยี่ยว โอเค ไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวฉันจะใช้พรมนี้ หนีออกจากที่นี่เองเราต้องไปทางเหนือ โอเค ทางนั้นสินะ ไปกันเถอะ กลับบ้านเรากันเถอะนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย